บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับเราก็มาชมกันอีกคลิปนึงในเรื่องเกี่ยวกับทำกุรบันมานะ
ครับ
ก็เราบอกกันให้ว่าพี่น้องที่ติดตามคลิปแต่ละคลิปแต่ว่าบอทำแผน หวังว่า จะได้ผลประโยชน์ความรู้มากมายที่จะดัดแปลงหรือว่าทำให้ถูกต้องนะครับปีนี้ แล้วก็มาถึงรอบนี้ก็มาถึงเกี่ยวกับ ก็เรียกว่ากุรบันสุนัต
ครับ
เมื่อคลิปที่แล้วเรามาบอกกันเรื่องแบ่งเป็นกองบ่นะ
ครับ
คือส่วนของเรานี่แหละแต่ว่าได้มาแล้วเรามาแบ่งเป็น3กอง 3ส่วน
ครับ ครับ
ส่วนที่หนึ่งเราเก็บไว้เพื่อจะได้รับประทานในครอบครัว
ครับ
และอีก2ส่วนหนึ่งก็คือเราให้กับฟาเกตมิสกิน
ครับ
นะ และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือไว้กับคนรวยๆนะถือว่าแต่ว่าส่วนกองถือว่าเราให้กับฟาเกตมิสกินนั้น
ครับ
ในเมื่อเราไม่ให้กันบ่กุรบันเรายุนปือ
ครับ
คือฟาเกตมิสกินไม่ได้กินเลยในเนื้อกุรบันเรา
ครับ
ใน3ส่วนนะ
ครับ
เราแจกหมดเลยแต่เผอิญว่า ไม่ได้ให้กับฟากิรมิสกินที
ครับ
ถึงประเด็นตรงนี้แหละว่ามันจะเป็นกุรบันเป็นปือสำหรับของเรานั้น อย่ามาบอกอธิบายครับผม
ครับอัลฮัมดุลิลละห์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลละห์อัมมาบะดุ การในประเด็นดังกล่าวนี้บางชายคนอื่นนี่นะเราทำความเข้าใจก่อนว่า กุรบันที่สุนัต
ครับ
อันนี้เรากำลังพูดคุยประเด็นกุรบันสุนัตกัน
จะแยกประเด็นให้ทุก
แต่เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์กุรบันวาญิบนะพี่น้องนะเราก็คุยกันแล้ว
แต่คลิปต่อไปนะใช่
กุรบันสุนัตนี่ก็คือ มันนี่แหละกุรบันตัวไปที่เราไม่ได้บนบานเราไม่ได้ไปตะยีนไปชี้ชัดว่านี่คือเป็นกุรบันอะไรก็ตามแต่เนี่ยเมื่อเป็นกุรบันสุนัตนี่บางใจ ในกุรบันสุนัตนี่แหละพี่น้องครับ วาญิบจะต้องซอดะกอฮ์เนื้อดิบๆให้แก่ปาเกตมิสกินสักหนึ่งก้อน เอาพี่น้องได้มากองหนึ่งจากเจ็ดเลย ไปหุ่นส่วนหนึ่ง
ดูหนึ่งส่วนนะ
เขาปั่นกองมาให้แล้วบางใจได้5 6 โล 7 โล 10 โลใครแต่ เสร็จแล้วในของเราหนึ่งกองเนี่ยบางใจ วาญิบนะจะต้องซอดะกอฮ์ซึ่งเป็นเนื้อดิบนี่ให้แก่ปาเกตมิสกิน หนึ่งก้อน
หนึ่งก่อน
ซึ่งถ้าหากว่าเรากินเนื้อกุรบันทั้งหมดบางใจโดยไม่แจกให้กับปาเกตมิสกิน หรือเราไปให้คนรวยบางใจ แจกโบ้รวยๆหมด
แจกหมด
โดยที่คนปาเกตมิสกินไม่ได้รับเนื้อดิบจากเราเนี่ย
ไม่ ได้รับเลยครับ
ดังนั้นวาญิบเราจะต้องชดเชยบางใจด้วยการที่ว่าซื้อเนื้ออื่นมา แจกให้กับปาเกตมิสกินแทน ทั้งหมดเสียแล้วนั้น
หมดเลย
เราก็กินหมดแล้วเราก็แจกหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วเพราะฉะนั้นวาญิบเราจะต้องไปซื้อ
เนื้ออื่นมา
เนื้อดิบเนื้ออื่นมาจากท้องตลาดก็ได้
เนื้อดิบ ก็เป็นเนื้อที่สวยแล้วกัน
นั่นแหละเลยก็เอามาแจกให้กับปาเกตมิสกินเพื่อเป็นการชดเชย
แจกให้ฟากิรมิสกิน
ซึ่งในกรณีเนื้อ ที่วาญิบบนเราจะต้องให้กับปากีมิสกินพี่น้อง มันก็มีเงื่อนไขอยู่3ประการบางใจ
อืม
เราได้กุรบันมาเลยของเรากองหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะเอา เนื้อของเราตรงนี้พี่น้องกับแบ่งไปให้กับปากีมิสกินนี้ ต้องมี3ประการหนึ่งคือจะต้องเป็นเนื้อจริงๆ
อืม
แต่ถ้าก็ไม่ใช่เนื้อเช่นเป็นตับเป็นลำไส้เป็นกระเพาะ นะเห็นว่าคงร้อย อันนี้ถือว่าใช้ไม่ได้นั่นต้องเป็นเนื้อจริงๆนะยายจอตีนเพื่อนแล้วเราเห็นว่าร้อยป่ะนี่
อืม อืม
ต้องเป็นเนื้อจริงๆ
คือเนื้อจริงๆยิงได้อะไรสั้นในสั้นนอกกันวะนะ
อันคือหนึ่งมัน
อันหนึ่งอืมอืม
จะต้องเป็นเนื้อ สองเลยก็ต้องเป็นเนื้อดิบ
อืม
ดังนั้นถ้าเราทำให้สุกแล้วเนี่ยมันจะนี่ถือว่าใช้ไม่ได้ นะ ต้มสุก
ต้องสุก
แล้วก็เราเอาเนื้อนี้ไปให้กับปากีมิสกินอันนี้ก็ถือว่าไม่ปล่อยวาญิบ
อืมต้องดิบ
หรือ ต้องดิบ
อืม
หรือมาก็ตากเอง
ตากเองก็ไม่ได้
เนื้อตากเองปั๊บเรียบร้อยไปน้องก็เอาไปให้กับปากีมิสกินอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้
อืม
เนี่ยสองมัน
อืม
สามเลยก็เนื้อดังกล่าวอย่าให้น้อยจนเกินไปเขาเรียกว่าถึงกันอันอะไรอัลกอดารุตตาฟิฮู ก็คือน้อยน้อยอย่างแรง
หนึ่งคือเห็นเลยก็
ดกทุ่งโอโรไม่ก็ลมพัดพลิ้วพลิ้วอยู่แบบนี้
อืม ใช่เออ
เนี่ยเขาเรียกว่าน้อยเกินไปอันนี้ก็ใช้ไม่ได้
อื ม
ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสามเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ย นะถือว่า เราจะต้อง นะ รักษาพี่น้อง จะต้องคำนึงนะถึงแม้จะให้แค่คนปาเกตมิสกินเพียงคนเดียวมันที่ว่านั่นนะ
ใช่ใช่
ก็ ใช้ได้นะนี่จากในหนังสือซาบิไลเล่มที่2หน้าที่228พี่น้อง Dan wajib atas yang berkurban yang sunat, wajib บนคนทำกุรบันที่สุนัตพี่น้องมันซอดากอกันเสวาตู daripada dagingnya เนี่ย
อืม
นะเอาเนื้อ ซอดากอให้แก่ปาเกตมิสกิน jikalau sedikit sekalipun ถึงแม้ว่าจะฮิตหนึ่ง สักทีก็ตามนะก็ถือว่าใช้ได้
อืม
แต่ฮิตหนึ่งก็อย่า
อืม อย่าฮิตเกิน
ให้เกินเลย
นะ เออ
อย่าให้เกิน
อย่าถึงขนาดว่าลมปลิวปลัดปลิว
นะฮะ
เออ
อาหรับว่าwalau juz'an yasiran min lahmiha bihaisu yang taliku alai alismu นะเนี่ย
อืม
ฮิตหนึ่งก็ได้แต่ว่าอย่าให้ถึงกันครับ นะหน่อยอย่างเร่งนะแต่ถ้าหน่อยอย่างเร่งก็ถือว่า
อ่า
ใช้ไม่ได้เหมือนกัน อันนี้คือกุรบันที่
สุนัตสุนัตอะไรกัน
สุนัต เลกาเนื้อดิบจากกุรบันสุนัต
อืม
วาญิบจำเป็นจะต้อง ให้ถึงไปยังปาเกตมิสกิน
ปากินมุสกิน
นะ
มันมีเวลาไหมบ่ เวลาแจกปากินมุสกินเราแม่ช่วงเช้าเราไปแจกช่วงเย็นได้ไหมหรือว่าเราแช่ตู้เย็นได้ไหมหรือว่าเอาเป็นเนื้อสดเนื้อติดๆเลย
จะตามมักซุดพี่น้องนะเป้าหมายก็คือเพื่อให้ปาเกตมิสกินฟูกรอ
ครับ อ่า
อาวินมาซากีนเนี่ยเขาสุรูดสนุกสนาน
อืม
เหมือนที่นบีบอกในวันรายาในวันตัชริก
ใช่ อ่า
เล่นว่าเราใช้ตัวเย็นเนี่ยปั๊บนะปานไป7 วันเราเพิ่งเอามาเจกนี่
อ่า
มันก็ได้นั่นแหละแต่ว่ามันจะคาดผลบุญคุณค่าเป้าหมายมักซุดของกุรบัน
อ๋อ คือ
เนี่ย
มีพี่น้องถามมาในเพจนะกันบ่เกี่ยวกับเรื่องแจกฟากิรมิสกินนี่แหละ
ครับ
เพราะว่าณปัจจุบันนี่ฟากิรมิสกินแต่ละกำปงแต่ละหมู่บ้านนี่หายาก แต่เผอิญว่าพบอยู่คนหนึ่งในหมู่บ้านแกว่าสมมุตินะนี่แกสมมุติ
ครับ
เผอิญว่าพอวันแต่ว่าแม่เนื้อนั้น แกไม่ได้อยู่บ้าน
ครับ
แกไปบ้านโบยิงไปเยี่ยมญาติ
ครับ
ซึ่งเรานี่เบื่อแกนต้องให้แกให้ได้อะ
ครับ
เราเอาอย่างไว้ช่วงเย็นแกลบมาหรือว่าค่ำหรือว่าอีกวันหนึ่ง
ครับ
มันเผื่อมั่งตรงนั้น
โอ้ฝากไว้เลย
ฝากก้นไว้เลยนะ แต่ว่าแล้วก็คือว่า
บ้านเกยังกุนมา
สมมติว่าปิดประตูฝากคนข้างบ้านได้ไหม
ฝากไว้ก็ได้คนกลางบ้าน
วันนี้ให้กับคนนี้แหละแล้วก็ให้เขาใส่ตู้เย็นไว้
นั่นแหละ
เราก็ปล่อยเลย
ครับนั่นแหละ
แต่สมมติว่าไอ้นี่ล่ะสมมติว่าควักไว้ที่เราก็ให้แน่แล้วแต่ว่าเบิกไปเลยไม่คน เราว่าที่บ้านเรา
ก็ได้
เพื่อว่าให้เขารับมา
ก็ได้
แต่ในใจคือให้เขาเลย
ครับ
ก็ถือว่า
นี่ก็ได้
ใช้ได้นะ
ใช่
ถึงว่าอยู่ในตู้เย็นก็ไม่เปื่อนนะ
ครับเพราะว่าป่าไม้พี่น้องครับคือเราพยายามลิงถึงมะกอซิดตัชเรก็เลยมักซุดป่าไม้ชะเราะ เพื่อให้ฟุกเราะมาซากีนมีความสุรุตสนุกสนานในวันรายาในวันอีด
สนุกสนาน ใช่
ในวันตัชริก
พอประเด็นนี้ว่าไอ้ฟากิรมิสกินนี่คือเหมือนบอตั้งใจอีคุยจากคลิปนึงกันเพราะว่า
ครับ
รายละเอียดของฟากิรมิสกินนี่มันเยอะ
อินชาอัลลอฮ์นะเราก็คุยกันในรายละเอียดว่าการจะคิดปากีดมิสกิน
นะ เคยมั่ง ใช่
นะแบบไหนอย่างไร นะเนี่ยก็ค่อยว่ากันตรงนั้นอีกประเด็นหนึ่งพี่น้องครับ
เพราะว่าคิดว่าณปัจจุบันนี่ทุกคนเพราะว่ารู้ว่าอะไรทำได้ไม่ได้หรืออะไรนี่พยายามปรับตัวเอง
ครับ
ไอ้แต่ว่าพลาดมาแล้วมันก็พยายามแก้ไขกันอยู่
ครับ
ถึงมาถึงประเด็นแต่ว่าไอ้ฟากิรมิสกินนี่เขาก็อยากรู้ถึงในเมื่อบาบอสัญญาแล้วว่าสักวันสักชุดหนึ่งนะ
ครับ
จะทำคลิปเกี่ยวกับฟากิรมิสกินคือเคย
ครับ
พอหนังสือแต่ของเพจก็มีอยู่มากัน
ครับ
ว่าฟากิรมิสกินคือใคร พี่น้องแต่ว่ามีอยู่แล้วก็ไปไล่ๆหรือว่าไม่มีที่ก็สามารถสั่งกันมาผ่านทางเพจได้อินชาอัลลอฮ์ทางโรงพิมพ์เซ็ตเมื่อไหร่เราจะแจ้งง่ายนะครับตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่
ครับ
และสุดท้ายคลิปนี้ยายบอกติงถ่ายนะครับผม
อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับก็คือสรุปอีกสั้นๆแต่ว่าก็คือ
ครับ
ในกุรบันสุนนะที่พี่น้องทำอยู่เนี่ยอย่าลืมพี่น้องครับเนื้อก้อนหนึ่งนะซึ่งวาญิบ จะต้องให้ถึงมือปากีดมิสกินในหมู่บ้านของเรา
โอเคมิสกิน
นะเลยก็อย่าให้น้อยอย่าให้น้อยเกินไปพี่น้องนะพอได้สักเบอร์แล้วเพื่อนพาไปกิน
ใช่
ถึงจะปล่อยวาญิบนะก็สุดท้ายก็ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสมบูรณ์นะครับ กุรบันของพี่น้องนะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับนะกอบูลนะกุรบันของเราท่านทั้งหลายในปีนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์